ครับ สวัสดีครับ ปะกันทำแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ เจ้านี่มา ปะกันที่ท้องทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ ห่างหายกันไปหลาย อาทิตย์นะครับ ที่ไม่ได้ ทำคลิป ข้าวนายโยนให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พ่นฮอร์โมนไปแล้วนะครับ ปุ๋ยรอบสองนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบสองไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็พ่นฮอร์โมนไปแล้วหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็โอ้ปูครับ นี่ครับ ปูนานะครับ พอดีวันนี้เอาข้องมาตัวนะครับ ก็ เพื่อเจอปูนะครับ ช่วงนี้มันเป็น เอ่อ ปูค่อนข้างที่จะมันนะครับ มันดีนะครับ ก็ อาศัยว่าเดี๋ยวจะเอาไป โอ้นี่นะครับ เอาไป เอาไปจีนะครับ จีเด็กๆนะครับ ของทุ่งนาของเรานะครับ โอ้ นี่นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว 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 นี่ครับ ปูนา อ่า พอดีผมเอาน้ำเข้านะครับ เอาน้ำเข้านา อ่า ปูมันก็เลยออกจากรูมานะครับ นี่นะครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่นะครับ พอดีมาคนเดียวนะครับ ถ่าย กำ กำกล้องก็ดีกำนะครับ จับปูก็ดีจับนะครับ ก็เลยทุลักทุเลหน่อยนะครับ ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ทุกคน นี่ นี่นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ทุกท่านไปดู ความ เอ่อ อัปเดตเข้าสักหน่อยนะครับ อ้าวครับ ไปดูบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศ มีน้ำค้างติดหยอดปลายใบเข้าแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆมาดูกันนะ อย่างตรงนี้นะครับ แถวนี้นะครับ นี่ นี่ แถวนี้ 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 นี่ แถวนี้คือ เข้าเราเริ่มจะออกรวงแล้วนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอ่าก็เป็นตีหน้าโอเคอยู่นะครับ นี่ครับเข้าเราเริ่มจะออกรวงกันแล้วนะครับนี่ดูตรงนี้จะเห็นชัดนะครับตะกี้มันย้อนแสงนะครับ นี่นะครับ อ่า เริ่มแล้วอ่าตรงนี้เป็นข้าวปนนะครับนี่ อันนี้เป็นข้าวพันปนนะครับนี่ นี่นะครับ ข้าวพันปนนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พันข้าวเตียวมา ครับมีข้าวพันปนบ่ค่อยมีบ่ค่อยบ่ค่อยมีนะครับ บ่ค่อยเห็นที่จะมีข้าวดีดข้าวป่นอะไรอย่างเยอะแยะนะครับเพราะว่าเขาเพาะแบบ อ่าโยนนะครับ นี่นะครับ ข้าวดีดบ่เห็นเลยครับข้าวดีดนี่บ่เห็นสักต้นเลยนะครับ เท่าที่ทำมาบ่มีข้าวดีดนะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ดีมากนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูติดตามกันต่อไปนะครับว่า อ่า ข้างต่อไป ที่ผมจะมาอัปเดต อีก ความคืบหน้าจะเป็นจะไดนะครับ นี่ครับข้างล่างนี่ยังบ่มียังบ่เห็นหลวงเดียวนะครับ ก็แปลกเหมือนกันว่าข้างบนที่ดอนๆจะออกก่อน นี่นะครับ ข้างบนที่ดอนๆนี่ออกก่อนครับสามให้ สามให้ข้างบนนี่มันสูงกว่าเปิ้นนะครับ ก็เห็นว่ามันออกรวงก่อน ปีนี้ออกรวงไปถึง ใกล้กับ เสาไฟพุ่นนะครับก็แปลกเหมือนกันกุเตือนนี่แถวนั้นนี่จะบ่ค่อยออกรวงนะครับ หรือว่าออกรวงมาก็บ่บ่บ่ยอมบ่ยอมก้มนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไฟกิ่งนะครับปีนี้เรามาลุ้นดูว่ามันจะได้ผลผลิตก่อนนะครับแถวแถวใกล้ถนน อ่าตรงใกล้ตรงไฟกิ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ย้อนแสงนะครับตอนนี้แสงสวยเลยนะครับนี่แสงขึ้นมาสวยมาก ประมาณนี้นะครับใกล้จะเห็นผลผลิตแล้วนะครับ ใกล้จะเห็นผลผลิตแล้วตอนนี้น้ำเข้าแล้วนะครับเอาน้ำเข้า ก่อนที่น้ำจะหมด เอาน้ำเข้าก่อน เพื่อบอกให้แปลงนามันแห้งนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเก็บปูแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วจะมา อัปเดตให้ดูว่า วันนี้เขาจะได้ปูเยอะขนาดไหนนะครับ ขออนุญาตเก็บปูแป๊บหนึ่งครับพอดี มาคนเดียวนะครับผมมีคนถ่ายนะครับกล้องก็ดีกำแล้วก็ ปูก็ดีเก็บนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวป้ากันครับ ตอนนี้ เดินจนทั่วแล้วครับก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ นะครับ ตัวใหญ่ก็มีนะครับ ก็ เดินทั่วแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ น้ำก็เกือบจะบไหลเข้าแล้วนะครับ ดูดอกไม้ดอกหญ้าสวยๆครับ ครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าใครที่สนใจในการทำ นาโยนนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ก็อันใดที่ผม ทำแล้วมันดีผมก็ พยายามที่จะแบ่งปันนะครับ ก็ เป็นการทำนาที่ลดต้นทุนนะครับ ใจทุนน้อยแล้วก็ใจคนน้อยนะครับ ใจคนไปเยอะ นะครับ ก็จนกว่าจะปะกันใหม่คลิปหน้าครับผมเรามาดูว่า ความคืบหน้านะครับ ความการเจริญเติบโตของข้าวเฮาคลิปหน้าจะเป็นจะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูติดตามดูกันนะครับ ก็ จนกว่าจะปะกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ